ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะละครสัตว์ดิจิตอลสุดมหัศจรรย์ ผมชื่อว่าเคน ผมคือคนคุมที่นี่ และผมอยู่ที่นี่เพื่อโชว์การแสดงอันน่าปากค้างผมจะหยุดเต้นปั่นประสาท และเป็นการแสดงที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยล่ะ
พวกนายเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหน
ทุกอย่างจะต้องโอเคนะคุณอาใหม่ พวกเราผ่านมาหมดแล้วนะ
มันมีทางออกอยู่จริงแล้วก็ฉันเชื่อว่าเราน่าจะออกกันมาแล้วแหละ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่ และร่างใหม่เธอด้วย
เอ่อบ้านใหม่เหรอ หมายความว่าไง
คุณจะต้องอยู่ในโลกที่แสนมหัศจรรย์ที่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้
ฉันโอเคที่ได้อยู่กับเธอนะตราบใดที่ได้เห็นเรื่องตลกที่เกิดขึ้นกับคนอื่นน่ะ
ถ้าเธอมันนึกดูแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่มีทางออก และไอการที่เราหาทางออกที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ยทำให้เรากลายเป็นบ้าไปทีละนิดทีละนิด
บ้าจริง ทำไมฉันถึงจำชื่อตัวเองไม่ได้ล่ะเนี่ย
ทั้งหมดนี่คงเป็นแค่ฝันใช่ไหมพอมี่
เค นเออเราต้องการให้นายช่วยก่อนเลย
เธอจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใครและใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร และเมื่อถึงจุดแตกหักสิ่งเลวร้ายที่เลวร้ายที่สุดอาจจะเกิดขึ้น
ทั้งหมดนี้หมายความว่าไงอะ